อุ้ย เป็นเงาเลยครับ เงานี้ครับผม ปาด อุ้ย พี่น้อง พูดครับผม โอ้ย แม่บอมเต๊ะไปทางไหนน้อ เอา ก็เก็บเลยครับผม มาพ้อขมิ้นแล้วครับผม
อุ้ย เห็ดเผิ้งขมิ้นดอก
เผิ้งขมิ้นดอกนี้ครับผม <laughs> ขามันเป็นคืบผมแม่บอมเต๊ะ
กายคืบ
โอ้ย พุ่นครับผม
กายคืบเลย
ลูกชายเพิ่นครับ ลูกสาวเพิ่นครับ หมู่เพิ่นครับ
ขาลาย
ครับผม ขาเพิ่น เป็นขาลายแน่นอนเนาะ ดอกใหญ่เพิ่นครับ
ขาลาย ดอกบานเพิ่น เอา ดึงเครือดึงไว้
จุ่มนี่สามดอกครับผม เอา ดึงบ่ขึ้น มันโอบเงาไม้ไว้เนาะ
เงาไม้ไว้
ยันมันเตะดึง นี่ครับผม เห็นละ ดอกหนึ่งครับผม นี่ก็แม่น แม่นเตะเคลียร์ไว้ครับผม
เก็บ
โอ้ย เก็บ เก็บครับบัดนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านคือเก่าแล้วครับผม พ่อ FC ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแล้วครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่
วันที่ 9 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 จ้ะ
ครับ นี่ก็เดินทางเข้าป่าคือเก่าเนาะแม่บอมเต๊ะเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็มาหาเห็ดคือเก่าแล้วครับผม มาหมายเก่าหมายเดิมครับ
ป่าบ้านสังหอมจ้ะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
ครับ ก็ไปลุ้นไปชมกับพ่อบอมเต๊ะแม่บอมเต๊ะครับ ว่าสิโชคสิหมานบ่ครับผมมื้อนี้ ลุ้นนำกันครับผม
ไปจ้า
ครับ พ้อเห็ดองนกครับพี่น้อง ก็มาแต่เดิกแน่เนาะแม่บอมเต๊ะมื้อนี้
แม่นจ้ะ
เห็ดองนกครับ มาฮอดป่าก็ตี 4 แล้วครับผม
หมดหรือยัง
ติดสองดอก พอเห็ดละโงกครับ สองไข่ครับผม จุ่มหนึ่งครับ สวยๆครับ เห็ดโอ่งนกครับบัด โอ่งนกครับ สามดอก งามเลยครับ นี่สามดอกครับผม อ้าว นี่ดอกหนึ่งครับ ละโงกหนึ่งดอกครับผม ดอกงามๆเลยครับ อุ้ย กินบ่ได้ แม่บอมเต๊ะก็ไปทางไหนแล้วครับผม ดอกเดียวครับ อีกสองดอกครับ ดอกนกครับ ครับผม อุ้ย เป็นเงาเลยครับ เงานี่ครับผม ปาด อุ้ย พี่น้อง พู้นครับผม โอ้ย แม่บอมเต๊ะไปทางไหนน้อ เอา ก็เก็บเลยครับผม อุ้ย อ่อนซ้อนเงา ดอกงามๆเลยครับ สวยๆครับผม นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ อุ้ย <laughs> งามครับ แม่เตะก็ไปอีกโฮมหนึ่งแหละครับผม ครับ งามครับ สองดอกครับ ครับผม อุ้ย ดอกนี้ขายังคือยาวคักแท้ ปาด พี่น้อง สวยๆครับ ครับ นี่ครับผม ใส่ใบตองครับ ครับ สามครับ ครับผม อีกจุ่มหนึ่งครับ อุ้ย บานพี่น้อง จุ่มนี้บานครับ เอาดอกตูมขึ้นก่อนครับผม นี่ โอ้ นี่หน่อย เห็ดองค์นกครับ โอ้ย แม่บอมเต๊ะก็ไปโฮมนั่นครับ ไปคนละโฮมกับแม่บอมเต๊ะครับ แม่บอมเต๊ะหมานบ่น้อ โอ้ครับผม สวยๆเลยครับ อีกสองดอกครับ นี่ครับ พอแล้วครับผม โอ้ย ล้มเลย <laughs> ล้มเลยครับ นอนปองงอง อุ้ย งามหลายครับผม เอ้า <laughs> ใส่ใบตองครับ อุ้ย จุ่มเลยครับ ครับผม ครับผม เอ้า มันก็แม่น อีกดอกครับ นี่ขา สวยๆเลยครับ เอา นี่ก็แม่นตัวนี้ ดอกกับใบไม้คล้ายๆกันครับผม เทียบไปว่าแม่นบ่แม่นครับ อีกสองดอกครับ แม่บอมเต้ก็เอิ้นแล้วครับผม แม่บอมเต้ มาพี้แม่บอมเต้ พ่อบอมเต้ พ้อเห็ดแล้ว อุ้ย พี่น้อง ครับผม ถ้าแม่บอมเต้มาเก็บครับ แม่บอมเต้มาแล้วครับผม ครับ เปิดไปทางแม่บอมเต้ครับ อุ้ย พี่น้อง แม่นเบิดเลยครับผม งามๆเลยครับ ถ้าแม่บอมเต้ก่อนครับ เต้ก็มาฮอดแล้วครับผม เฮ้ย พ่อบอมเต้เคลียร์ไปทาน เอิ้นก็บ่มาง่ายเลย
เนาะ
ใส่ละแม่บอมเต้ได้อยู่บ่ โอ้ย สู้พ่อบอมเต้บ่ได้ เอ้า ตั้งเต็งแล้วบ่นี่
ใส่ละ
นี่ นี่ นี่
ไปทางใดก็มีซีรี นี่
มันมีเลยบ่
บ่ พ่อบอมเต้ มีแต่หอยเขีย
พ่อหมู่หนึ่งว่าหั่น อีกดอกหนึ่ง เอาดอกนี้ก่อน นี่ ดอกนี้ ผมเห็นขาผม เอาดอกนี้ก่อน แม่บอมเต๊ะ โอ้ดอกงามๆเลย
โอ้ดอกงามแฮง กำลังพอดี
สวยๆเลย จุ่มนึงใหญ่ๆอุ้ยดอกเนาะแม่บอมเต๊ะ
โอ้ย ดอกคือโผดแท้
คือโปวดก็ นี่
ทีแล้วคันเพิ่นใหญ่เพิ่นก็แน่นี่ติ
เนาะ ผมว่าเขาว่าดอกม่วงแดงเนาะ
ไม่ใช่
นี่อีกแม่บอมเต๊ะ เอา
ไป
ที่แรกแม่บอมเต๊ะเมื่อยไปสิบ่มาพี่น้อง
เปลี่ยนใจ
แม่บอมเต๊ะก็คืดฮอดเฮ็ดคือเก่าแล้วครับ นี่เอา ดอกน้อยๆเพิ่น
ดอกเดียว
ผม
เออ กองลองเลย
จะสู้เป็นลมแอะเลยบอก
นะ
แม่บอมเต๊ะก็ จะไปที่ล่ะ สองดอกอุ้ยคู่แฝดเลยนะแม่บอมเต๊ะเนาะ
อุ้ยแฝด สวยๆ
งามคือเก่าครับดอกบานเนาะ
โอ้ น้ำเกาะ จูมก็มี
บานครับจู ดอกครับ
ดอกงามๆจ้ะ
อีกสองดอกครับผม คู่แฝดเลยครับ
มาเบิด
ครับดอกใหญ่ๆครับ มอมเตะแม่มอมเตะอุ้ยจุ่มนี่ เป็นเงาเลย
โอ้
สุดสวยเลยครับผม ครับผม ดอกเดียวครับ พอผมเตะเก็บเลยเด้อแม่ผมเตะ แม่ผมเตะว่าดอกนั้นงามพี่น้อง ไปดูงามจริงๆไหม
<laughs> นี่ดิ
แหว่ง
มาแล้วเห็นดอกนี้เนาะขึ้นงาม
ดอกแหว่ง แต่ว่าดอกนั้นสวยคักครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ อีกดอกครับ ดอกน้อยๆครับผม อีกดอกครับ
นก แกงนกกับแกงหวานคือกัน
<laughs> ตัวแดงกับแกงหวานองค์นกกับแกงหวานครับ
แกงหวานคือกัน โอ้ยดอกนี้ตัว โอ้โห มันเคลียร์ลูก
พี่น้อง พอกันตอนเผาแล้วล่ะครับผม งูดอกงามๆอยู่ครับ เอาไปปีงครับผม ตกปนกับสุดยอดครับ เก็บแล้วละแม่บอมเตะเอ้ยดอกเดียวหนึ่งมันบาน มาพอเห็ด องค์นกอีกแล้วครับผมคุณนะ
โอ่งนก นกโอ่งนก
เปิดเบิ่งละแม่บอมเตะ เปิดให้พี่น้องเบิ่ง อุ้ยครับผมผล ครับผม ครับ โอ้ แต่ว่าบานแล้วเนาะแม่บอมเต๊ะเนาะ
บานแน่แล้ว
เอา เก็บเลย เอาดอกนั้นก่อน
ลมเป็นยังไง
ลมเป็นยัง
ครับ ดอกน้อย ลมเป็นยัง จับขี้ดินหน่อยแฮะ แล้วก็ส่วนมันก็หล่มโลด
เป็นเหงาเลยเนาะ
นี่ อีกหลายๆ จุ่ม เต็มกระตา
<laughs> ในรุ่นนี้เนาะ จักสามจุ่ม
เต็มกระตา
เต็มกระตาครับผม
เพิ่นบ่มาเห็น แต่ว่าเพิ่นเหลือ
ในบ้านเนาะ
แม่น พี่น้องเพิ่นเห็นบ่ได้บาน
แต่ว่าทั้งเทิงพี่น้องเขาเคลียร์แตกเบิดเนาะ แต่อันนี้เพิ่นบ่ได้ลงมาเนาะ
แม่น อีกดอกหนึ่ง
ก็เลยได้บาน แม่บอมเต๊ะก็ไปอีกแล้วครับผม บอมเต๊ะก็มาพ้อเห็ดองนกครับ ครับผม ครับ เอา นี่ครับผม โพนนี่ก็แม่นครับ สวยๆ ครับผม เรียงกันหลายสายเลยครับ จากหนุ่มมาหาเฒ่าพี่น้อง <laughs> ดอกแรกครับ เอา ดอกแรก ดอกหลุดครับผม เก็บครับบาด นี่บอมเต๊ะครับ ไปอีกแล้วครับผม บอมเต๊ะก็เก็บคนเดียวละบาด ครับ งามๆ ครับผม อุ้ย ดอกหน่อยไป สวยๆ อีกแล้วครับ ก็มีเท่านี้พี่น้อง จะว่าแม่บอมเต๊ะได้ไปครับ <laughs> ได้แยกกันหาครับผม ออกหม่องละเล็กละน้อยครับ บอมเต๊ะก็บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาแล้วครับผม ใส่มือจับเอาครับ ไปปาดขาบ่ได้ครับผม <laughs> ย่างมากครับผม บอมเต๊ะบ่ได้เคลียร์ โอ้ย ครับ นี่บอมเต๊ะเหยียบ โอ้ พี่น้อง บ่เห็นครับ หัวหลุดเลย ใส่กระตาก่อนครับ ครับผม เห็ดอันนี้ต้องเปิดหาครับ บ่เปิดกะบ่เห็นครับผม เปิดหาไปเรื่อยๆ อีกดอกครับ โอ้ งามหลายครับ อีกดอกนึงครับ สอง ไปเรื่อยๆ พี่น้องเห็นมั้ยเนาะ ครับผม ครับผม อยู่ในใต้ใบตองครับ โอ้ ยังน้อยๆ อยู่ครับผม เอาเลย สวยๆ ครับ บอมเตะก็บ่เห็นอีกแล้ว อุ้ย นี่ครับ ไปเรื่อยๆ แล้วครับผม ใส่กระต่าก่อนครับ โอ้ ที่กวาดไปก็นอนปองงองแล้วครับ เอา ถ้าบ่กวาดหาก็บ่เห็นครับ ใต้ใบตองครับ เห็นไปเรื่อยครับ เปิดไปเรื่อย เห็นไปเรื่อยครับ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่บ่ได้ตัดขา ปกติบ่ได้เอาขากล้องมาครับ เอามือจับ อุ้ย <laughs> นั่น อุ้ย พี่ครับผม สวยๆ แล้ว งามๆ ครับ สองดอกงามๆ ครับ นี่แหละครับผม นี่ เอ้า <laughs> เห็นอีกแล้ว ขางามเลยครับ อู้ มันซ่อนแต่ขาครับ เห็ดองนกนี่ สวยๆ ครับ โอ้ย พี่น้อง พ่อบอมเต๊ะเอามือเซ้าไปครับ สามดอกหล่มท่อนเลยครับ ครับผม เบิดแล้วไป เอา คอยเปิดหาครับ อีกดอก งาม งามเลยครับ เอ้ย อีกดอกหนึ่งครับ แดงกอครับผม กอแดงแกงหวาน อุ้ย ขาครับ แม่บอมเต๊ะไปทางใดเนาะ เอิ้นวอนๆ ครับ ได้ยินเสียงเอิ้นครับผม ใกล้สิเห็นแม่บอมเต๊ะแล้วครับ ดอกนี้พ่อบอมเต๊ะบ่เห็นพี่น้อง กิ่งขอมลอมเลยครับ <laughs> ครับ อีกหนึ่งดอกครับ แนมไปกะแดงจอมก้อมอยู่ครับผม อุ้ย พี่น้อง อยู่ใต้ใบตอง นี่ งามๆ คือเก่าครับ สวยๆ ครับ แดงขาลายครับ ดอกแรก อุ้ย แดงหน่อยพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเป็นดอกใหญ่ครับ
มาพ้อเห็ดไข่จ้ะ เห็ดไข่โพนหอมๆ กำลังดอกงามๆ เนาะ เต็มตาแล้วบัดนี้ คือบ่อนนี้เพิ่นเคยออกหลายเลย สองดอก เต็มตา
มาพ้อขมิ้นแล้วครับผม
เห็ดเผิ้งขมิ้นดอก
เผิ้งขมิ้นดอกนี้ครับผม <laughs> ขามันเป็นคืบผมแม่บอมเต๊ะ
กายคืบ
โอ้ย คุณครับผม
กายคืบเลย
ลูกชายเพิ่นครับ ลูกสาวเพิ่นครับ เอ้ย ตั้งโจโคอยู่ครับผม
ดอกนี้เพิ่นเฒ่า
อ๋อ ดอกนี้ปูเพิ่นเนาะ <laughs> อุ้ย นี่แม่บอมเต๊ะ อุ้ย พี่น้อง สุดยอดครับ
งามแฮง
ขาครับ ยาวๆเลยครับ เตะกับพ้อเห็ดกอครับผมบาดนี้
กอแดงแกงหวานจ้ะ
กอแดงครับผม คุณครับ ดอกหนึ่งครับ
โอ้ย แตกปุ๊
นั่น แม่บอมเต๊ะเห็ดแล้ว
โอ้ย
อุ้ย เสียงอู้ย เป็นตาเหลือใจแท้
โอ้ย
อุ้ย
ปุ๊หล่นนี่ อันนั้น
ดอกนี้ครับพี่น้องเพิ่นจัดครับผม
จัดก่อนเพิ่น
ครับ พี่น้องเพิ่นบ่เห็นเนาะ
แม่น
เห็ดกอครับ สามสี่ดอกครับผม แดงขาลายครับ
แดงขาลาย แต่ว่า
แดงใหญ่เนาะ แต่ว่าเพิ่นดอกน้อยเนาะ
แดงใหญ่
นี่ครับผม อีกดอกครับ
แต่ว่าดอกบ่ทันใหญ่
เนาะ
ดอกยังน้อยอยู่
แต่ย้อนพี่น้องเพิ่นบ่เห็นเนาะ แม่น ดอกครับ
อีกดอกแดงขาลาย
อยู่ใต้ขอนบ่ ขอนออก
ขอน
อุ้ย ออกแต่ขอน
ออกทั้งเห็ดทั้งขอนเลย
เป็นติดกับไม้เลยเนาะ แม่น โอ้ แดงอีกดอกครับ สวยๆครับผม โอ้ย แหวง <laughs> พ้อตูมงามๆเพิ่นแล้วครับผม มาหันพ้อบาน มานี่พ้อตูมครับ งามๆครับผม อุ้ย สวยหลายครับ นี่บอมเต๊ะก็หายไปอีกแล้ว แดงครับ แดงดอก
ไปนำขอน
ขอนพาไปเลยเนาะ ยังออกไหมครับผม
แดงหน่อยจ้ะเป็น
ดอกที่สองครับ
สมชื่ออยู่ คือแดงขาลายแบบนี้
ใจละ แล้วก็ดอกบ่งาม
ดอกบ่ทันบ่งามเลยจ้ะ
ดอกน้อยๆ ดอกบานเพิ่นเนาะ บางหันดอกน้อยๆ บัดนี้
โอ้ หมดกัด
ดอกมันบาน แกงข้าวพริกข้าวเกลือเนาะ
เอ้ย พอดีแซ่บ
ดอกนี้เอาบ่นี่
เอาไปขา
เอาขาเพิ่นครับผม
เอาดอกเพิ่น
เห็ดแกงแซ่บ
เห็ดแกงแซ่บ
ใหญ่แท้แน่นอนครับผมบาดนี้
แดงขาลาย
แดงใหญ่แท้
เอ้ย ขา
ออกกันกับแดงหน่อยของหันเนาะ โอ้ ติดกันเลยครับผมกับ <laughs> 3ดอกครับ
สามดอกสวยๆ
แกงแต่มันหวานๆเนาะ
แกงแซ่บ
ครับหมู่เพิ่นครับ
ๆ ขาลาย
ครับผม ขาเพิ่น แกงขาลายแน่นอนเนาะ นี่ดอกใหญ่เพิ่นครับ
แกงขาลาย นี่ดอกบานเพิ่น เอา ดึงเครือดึงไว้
จุ่มนี่สามดอกครับผม เอา ดึงบ่ขึ้น มันโอบเงาไม้ไว้เนาะ
เงาไม้ไว้
ยันว่ามันเตะดึงนาน
ดันแฮงกะย้านเพิ่นขาด
พุ่นนี่มันเตะ เห็นอีกแล้ว
เฮ้ย
พุ่น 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 บอมเตะซองไปพี่น้อง เห็นแต่ดอกครับ เห็นแต่หมวกกันน็อกครับผม นี่ครับ
คือดอกนึง
โอ้ย ใช่ละ โอ้ พุ่นครับ แม่เตะเห็นอีกดอกครับ เอาดอกนี้ก่อน สองเนาะ เห็นหมวกดอกหนึ่ง เปิดออกเห็นสอง นั่น
ว่า
นี่ผมตีเห็ดหมวกหลุดอีกแล้ว เอาดอกนั้นครับผม ดอกนั้นก็สวยๆครับ สุดยอดเลยครับผม เตะกะเอิ้นมาหยังเนาะพี่น้อง เห็ดหยังนี่ อุ้ย เห็ดหยังนั่น เห็ดองนกบ่
ไข่
อุ้ย เห็ดไข่พี่น้อง อุ้ย
เห็ดแม่บอมเตะ
ครับผม เห็ดแม่บอมเตะครับ นี่ครับผม เห็นละ ดอกหนึ่งครับผม นี่ก็แม่น แม่บอมเตะเคลียร์ไว้ครับผม
เก็บ
โอ้ย เก็บ เก็บครับบัดนี้ มีแต่ดอกงามครับ กำลังตูมงามเนาะ อุ้ย แม่บอมเตะหมานละบาด ครับผม เอาบ่กระตา
ตามมา
เอากระตา ครับผม อุ้ย ดอกงามครับ พอมันเห็ดองนก พอมันเตะมาเห็น อันนี้เห็ดไข่เนาะ
หอมห่วยห่วย
อีกดอกแม่บอมเตะ
อย่าถอยมาดิ ตาตั้งอยู่นี่เด้อ เอาไปนำเพิ่น
อีกสองดอกครับ อุ้ย แม่บอมเตะหันดูมือ
โอ้ย ดอกนี้
อีกดอกหนึ่ง อันนี้หมดแล้ว ผม ตอนนี้ก็สวยแล้วครับผม 3-4 โมงแล้วครับ 5 โมงแล้วปิดจักคักครับผม เดี๋ยวพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วครับผม แม่บอมเต๊ะบ่กลับบ้านบ่ ไป ย่างไปหารถครับผม เอาครับ ก็ถ้าไปสรุปผลงานกับพ่อบอมเต๊ะแม่บอมเต๊ะอยู่รถครับผม เอาครับผม มาสรุปผลงานครับผม บาดนี้ เป็นจังไดแม่บอมเต๊ะ
หมานจ้ะ หมาน
นั่งถ่าเจ้าคอคือเก่าครับ หมานเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ ครับผม
หลายเห็ดมื้อนี้
เห็ดที่หมานครับ
เห็ดไข่จ้ะ
เห็ดไข่
เห็ดไข่จ้ะ เห็ดองนกจ้ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดกอก็ได้เด้อมื้อนี้
โอ้ย หมานเนาะแม่บอมเต๊ะมื้อนี้เนาะ เผิ้งขมิ้นกระดอกใหญ่ๆ ครับผม เห็ดเผิ้งแดงเนาะ
เห็ดไข่หอมๆ
ครับ เห็ดไข่ อุ้ย พ้อโพนใหญ่ๆ เนาะแม่บอมเต๊ะเนาะ
แม่น
นี่ครับผม งามๆ เลยครับ โอ้ย หมานสุดยอดเลยครับมื้อนี้ หมานทุกเห็ดเนาะ
หมานทุกเห็ด
เห็ดกอ เห็ด
องนก
องนกเนาะ
เห็ดกอ เห็ดองนก เห็ดไข่ เห็ดเผิ้งแดง เห็ดเผิ้งขมิ้น
เต็มสองตาอยู่ครับมื้อนี้ครับ มันหมานครับ ครับ จังไดก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนคือเก่าแล้วครับผม บ่ว่า FC ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกคำติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าแล้วครับ ครับ ก็ขอฝากอีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพ่อบอมเต๊ะแม่บอมเต๊ะนี่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่จ้า
ครับผม มันๆ นะแม่บอมเต๊ะ
มันๆ จ้ะ มันๆ
เห็ดไข่ โพนน้ำหอม เห็ดกอ แกงหวานๆ ครับ